ทำท่า เป็นบ่วงบาศ ขว้างที่ดอยเชียงดาวแล้วดึงเข้ามา ทำขนาดนั้นนะ ญี่ปุ่น แล้วก็เมืองที่นี่นะครับเหมือนเมืองญี่ปุ่น ญี่ปุ่นคลึกไปหมด
สมัยก่อนน่ะเหรอ
สวิงสวิงโอนมาซื้อกันโอ้โหแบบ ประมาณสักสองพันห้าร้อยสิบหกสิบเจ็ดสิบแปดเป็นเมืองญี่ปุ่นนี่เนี่ย
ลุงมาอยู่ที่นี่ตั้งแต่ปีพศอะไรอ่ะ
ผมอยู่ที่เชียงใหม่ปีหนึ่งสองครับ
ตั้งแต่เกิด นึกว่าตั้งแต่เกิด
อยู่ตั้งแต่เด็กครับอยู่จนเกือบแก่แล้ว
ยังไม่เกิดเลย
จะเกิดได้ยังไงอ่ะ
ไม่เกิด
ลูกชายอายุมากกว่าพวกเธอ
อะไร
ลูกชายอายุสามสิบเจ็ดแล้ว แล้ว หลังจากนั้น พอคนเริ่มจับมันก็เริ่มหายเริ่มมีราคาชาวบ้านที่มาจับมันเต็มเลย รีซอร์ก็จับ มันมีคนหนึ่งตามสายขึ้นมา
เมื่อไหร่ขึ้นรถถึงทาง
พอหมดไปแล้ว ไร่ฝิ่นเขาก็เริ่มห้ามทำ
ลงน้ำกันต่างๆเลย
มันจะออกตอนที่มีไร่ฝิ่น ถึงนักวิชาการเขาก็คุยกันก็ก็เคยโดนไปหลายครั้งกันที่เขาเชิญไปเนาะไปเป็นอาจจะไปให้ข้อมูลอะไรเงี้ยจากมหาเชียงใหม่ราชภัฏ